หากชีวิตคุณกำลังติดขัดการเงินฝืดเคืองฟังบทนี้เพียงวันละหนึ่งครั้งตั้งจิตศรัทธาแล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นขอให้โชคลาภเงินทองไหลามาไม่ขาดสายตั้งใจรับฟังด้วยศรัทธามหาอุปคุตโตจะมหาลาโพพุทโธลาพังสัพเพชนาะพะหูชนาะราชาปุริโสอิทธิโยมานังนโมโจรา เมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะสะเทวกังสะพรมมะกังมนุษยานังสัพพลาพังพระวันตุเมเอหิจิตติจิตตังพันธนังอุปคุโตจะมหาเทโรพุทธสาวกะอานุภาเวนะมารวิชยะนิรพยะเตชะอุณาตาจะเทวตานมปิ มนุษย์สานปิเอหิจิตตังปิยังมะมะอิมังกายพันธนังอาทิถามิปะไอยิตสุตังอุปสะินสาธุสาธุสาธุ